อ่ะสวัสดีครับผม โอ้โห ดุเหลือเกิน เดินแค่มาดูต่อยเลย
อยากดุเหรอ
ไอตัวเล็กรีบจุดควันเลยครับผม
หล่นละ
มาหา
หัวนี้
เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย
อยากดุใช่ไหมแก
โอ้โห มองไม่เห็นมิมเลย หญ้ามันบัง
เนี่ยเหรอ
ย้อยลังเลยหมออย่าลากควัน
โหน โดนไปทียังไม่เข็ดใช่ไหม
อย่าลากควันลูก
โอเคหรอก
อ๋อ นู่นมิมครับผม
โอ้หัวน้ำหวานดี
ไปเดี๋ยวผมขอไปตีก่อน เมื่อกี้ก็ตีมาลังไม่ได้ทำคลิปครับผม เอ้ยไม่ได้ถ่าย นู่นครับมิมขาวๆนู่น ไป ลุยครับผม
อย่าเล็มช่องให้เห็นกล้อง
ไอ้นี่ค่อย
ให้เห็นเนี้ยยังพ่อ
ปิดหน้าเลย มันดู โอ้โหหัวน้ำ
ก็บอกขวดน้ำใหญ่
ไม่ตกกะโลอ่ะ
ควันไม่มีเลยลูก
เออเอาให้ถึงเด้ให้ถึงมิมเด้เอื้อมมือไปลูก นั่นแหละ
รู้สึก อุ้ยทำไมทำรังสองชั้นวะ อ่อนว่ะ หัวน้ำเนาะ
ก็บอกขวดน้ำมันใหญ่เห็นแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงดูกิ่งให้
กำลังซ้อน
โอเค
หมอควันโดนมั่งลูก อันตรายมิมดุ
โอ้สวยสวยสวย
เต็มเต็มเต็มแผ่น
หนูใครเห็นใครก็ชอบเนี่ยรังแบบเนี้ย เป็นรูปหัวใจเลยอะ
ทำรังสองชั้น
ไม่ได้นะกล้อง พ่อได้ซูมกล้องนะ
ดูพ่อ
มันเห็นไหมเนี่ย โอ้โหตัวเต็มเลย
อ่ะ ออกมาแล้วครับผม สวยเลยหัวน้ำใหญ่เต็มเป๊ะดูรังครับผมสองชั้นไป
พ่อตัวออกก่อนกลางเลย
ถือดิ
เฮ้ยมีมึง
อ่ะเป็นรังสองชั้นครับผมนี่สองรังคู่
โย โย
รังแรกก็หมานเลย
นี่
ฮะ มีหมอกยังไง
เออนี่ไอ้ฟางมันอะ ออกมาเริ่มเลยเมื่อกี้เนี่ย
ไหนอะ
อ๋อเห็นตัวแล้ว
แสดงว่ารังอยู่ตรงนั้นซะมั้ง
เฟี้ยงไปไงแล้วโดน
อ่ะแต่รังนี้สวยครับผมทำเหมือนผึ้งโพรง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว หนูเห็นแล้ว
เอ็งถือก่อนดิเดี๋ยวเจออีกรังแล้วครับผมเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องมันซูมเข้าไป นี่ครับผมเป็นรังเหมือนผึ้งโพรงเลยทำรังสองชั้นนะครับแล้วดูหัวน้ำไม่ใช่น้อย ไปเดี๋ยวดูรังนี้เห็นยัง
ดูก่อน กูตีตั้งแต่รังโดน
อ่ะไปดูแล้วก็ไม่ใช่ครับผมแต่ผมชอบรังนี้ครับผมแหมเป็นรังผึ้งโพรงเลย สวยแล้วนี่ผมตีมาอย่าเพิ่งเดี๋ยวจะถ่ายรูป จะถ่ายรูปไว้ก่อน
เน่
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปรังนี้เพราะไม่เคยเห็น
เน่
นี่อันนี้ตีมาไม่ได้ทำคลิปครับผม อ่ะไปครับผมหาใหม่ครับผม
อีนี้คน
อ่ะจุดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
ไหนมีหนูอ่ะ
เนี่ย
ไหนวะ โอ้รังน้อย
ตอนนั้นแหละ
โอ้ย ดูทำมันเปล่าฟ้าฟ้า ว่าเดี๋ยวโดนอีกเอาเหอะ ทำไมลมมันอยู่ในลำคอไงหมอ
น้ำเยอะ
ไหน เจออีกแล้วครับผมเจอตัวเล็กแง่มาเจออุ้ยมันน้ำปิดตาบอกก่อนเลมก็เอาควันใส่เยอะๆก่อนมันยังไม่หดดีเลย เนี่ยสอนไม่จำเด็กน้อยครับผม จะโดนก็อย่างนี้แน่ เอา ตัดออกมา ดูทำมันเป่า เหมือนลมอยู่ในลำคอหนูอะ
ตัดเลยนะ
เออ ตัดปลายก่อน สอนเท่าไหร่ก็ไม่จำเนอะบอกให้ตัดปลายอ่ะแต่ทีนี้จะเอาออกไงไม่ตัดปลายอ่ะ
พ่อ
เห็นไหม เห็นไหม บอกให้ตัดปลาย
พ่อ
ให้ตัดปลายแล้วจับปลายคอแล้วก็จับตัดกก เนี่ยเด็กรั้นนะครับผมทำไงก็ ไม่ได้ดีหรอก ไปเดี๋ยวไปหาใหม่ครับผม หัวน้ำสวยปิดตาลังเล็กก็จริง
เน่
นะครับมาดูดิ
พ่อมาเลย
ตัวอ่อนไม่มีเลย โอ้โหน้ำเยอะครับผม สุดยอด
อยู่ไหมเด้อ
เนี่ยผมว่าก็อย่า ถือสาผมนะครับผม อยากให้ได้ดีสอนเท่าไหร่ก็ไม่จำไม่ฟัง จะเอาแต่ ความ
เอาใส่ถุง
ของตัวเอง เป็นใหญ่
ตัดให้สั้น
ไปครับผมไปหาใหม่ครับผม
ต้นก็ได้เดี๋ยวค่อยไปใส่ถุง
อ่ะตัวกินดอกตะขบบานเลยครับผม ไม่ใช่น้อยเลยเป็นฝูงเลยครับผม แต่เมื่อกี้ เห็นตัวอะไรไม่รู้แดงๆเหมือนผึ้งเลยผมรู้ว่าผึ้งมากินไอ้ดอกกระฉูดนี่ แต่ไม่ใช่ เหมือน แล้วดูคนเจอนะครับ ตัวเล็ก นะครับ แต่ดูมิมเขาเจอครับผม
เล็กกว่าคนตี
<laughs> เล็กเหมือนคนตีเลย นี่ครับผม อะไรนะหนู
เล็กกว่าคนตี
ไม่ใช่ ทุกหยด
มีค่าอย่ามาซ่า
ทุกหยดนั้นมีค่าใช่ไหม
อย่ามาซ่า
อย่ามาซ่าคนตีมิม ทางเอาไว้เดินดีกว่าลูก <laughs> ถ้าพูดอย่างเงี้ย
เกลียดเดินแล้ว
เดี๋ยวพวกจะล่อเขา ไปเดี๋ยวดูเขาตีลงมาครับผม อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผม
ใหญ่
นี่ครับผม หัวน้ำปิดตาอย่าเลอะ อย่าพูดนะว่าทุกหยดนั้นมีค่า
แต่อย่ามาซ่า
อย่ามาซ่าคนตีมิมอ่ะ พ่อบอกว่า ทางต้องเอาไว้เดินเอาไว้หากินยาวๆรู้ไหม
เอาทางไว้เดิน
เจ้าถิ่นเขาจะล่อเอาเข้า <laughs> ไปครับผม ผมเดินแยกมานะครับผมมาเจอนี่อีกหนึ่งรังแต่แปลกใจว่ามิ้มที่นี่ <laughs> มันรังเล็ก นะครับผม อาจจะเป็นมิ้มตัวผู้นะครับเดี๋ยว แป๊บนึงครับผมมองไม่เห็นมิมเลยมิมอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยพอซูมนี่ครับผม เมื่อกี้ก็เจออย่างเงี้ยสองรังนะครับไม่นับที่ไอตัวเล็กตีเมื่อกี้นะครับผมอีกสองรังเท่ากันเลย ไปเดี๋ยวผมขอตีรังนี้ก่อนอาจจะเป็นมิมตัวผู้นะครับผมรังน้อย ไปครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปครับผมขอตีมิมรังนี้แป๊บครับผม อ่ะเป็นมิมตัวผู้อย่างที่ผมว่าแต่พอดีเป็นมิมเขาเอารังพาดไว้นะครับผม เลย มีน้ำอยู่ผมก็ตัดมายกรังมาอย่างเงี้ยครับผม ทุเรศ <laughs> มากินเดนเขา <laughs> แต่ก็ได้น้ำครับผม ไป หาใหม่ครับผม อ่ะเจอนี่อีกหนึ่งรังครับผมรังไม่ใหญ่ นะครับ อ่ะเนี่ยครับผม เดี๋ยวจะซัดดิบครับผม ไปครับผม ลุย ฟันลงครับผม โน พอจะซัดดิบนะ ปิดหน้า
ครับเอาติดควัน
ไปครับ อ่ะเอาลงมาแล้วครับผมมีต่อยครับผมนั่งได้ <laughs> ให้ไอตัวเล็กจุดควันก็ไม่อยากจะจุด เนี่ยครับผมยังตอมอยู่เลย ล้างสวยครับผม หัวน้ำ
ที่ได้
งามโปรด เดี๋ยวสิจะรีบไปไหน อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขัดจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปครับผม